เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เราก็มาถึงแบบฝึกหัดท้ายบทหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ข้อที่หนึ่งกันแล้วนะครับ ว่าให้นักเรียนเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างของเซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดขาว และเกล็ดเลือด โดยใช้แผนภาพต่อไปนี้ ส่วนที่เหมือนกันให้เขียนไว้ในส่วนที่วงกลมซ้อนทับกัน ส่วนที่แตกต่างกันให้เขียนลงในวงกลมในส่วนที่ไม่ซ้อนทับกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็จะเป็นวงของเซลล์เม็ดเลือดแดง แล้วก็จะเป็นวงของเซลล์เม็ดเลือดขาว แล้วก็จะเป็นวงของเกล็ดเลือดนะครับผม โดยเราก็จะมาดูกันนะครับ นี่คือเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว และเกล็ดเลือดครับ โดยก่อนอื่นเราจะมาดูกันที่จุดที่สร้างเลยนะครับผม ก็คือจุดที่สร้างของทั้งสามอย่างเนี่ย ก็คือบริเวณตรงกลางนี้นะครับ ก็คือสิ่งที่เหมือนกันทั้งสามอย่างก็คือถูกสร้างจากไขกระดูกนะครับ และก็ถูกทำลายที่ตับและม้ามครับผม และที่เราก็จะมาดูส่วนนี้ครับ ส่วนที่เม็ดเลือดแดงและเกล็ดเลือดเหมือนกันก็คือไม่มีนิวเคลียส และไมโตคอนเดรียเหมือนกันครับ แล้วส่วนที่เม็ดเลือดขาวมีอย่างคนเดียวเลยก็คือมีนิวเคลียสครับผม ทำหน้าที่ในระบบภูมิคุ้มกัน ปกป้องร่างกายจากเชื้อโรคต่างๆครับ ส่วนเม็ดเลือดแดงก็ทำหน้าที่ในการขนส่งออกซิเจนนะครับผม และคาร์บอนไดออกไซด์ ส่วนเกล็ดเลือดทำหน้าที่ในการห้ามเลือดนะครับ นี่นะครับก็คือสิ่งที่ สามารถเติมลงไปในวงได้นะครับ โดยเม็ดเลือดแดงเนี่ยก็บอกว่าทำหน้าที่ในการขนส่งออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ เม็ดเลือดขาวก็คือมีนิวเคลียสทำหน้าที่ในระบบภูมิคุ้มกัน เกล็ดเลือดก็คือทำหน้าที่ในการห้ามเลือด แล้วก็ บริเวณตรงกลางนะครับก็คือเป็นบริเวณที่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ก็คือทั้งเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือดเนี่ยก็คือถูกสร้างจากไขกระดูก ส่วนเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดเนี่ยก็ถูกทำลายที่ตับและม้ามเหมือนกันครับ ส่วนสิ่งที่เหมือนกันระหว่างเม็ดเลือดแดงและเกล็ดเลือดก็คือไม่มีนิวเคลียสและไมโทคอนเดรียเหมือนกันครับผม อ่า จริงๆสามารถเขียนลงไปอีกอย่างได้นะครับ ในสิ่งที่เหมือนกันทั้งหมดก็คือสามารถเขียนลงไปได้ว่า อยู่ในระบบหมุนเวียนเลือดนะครับผม และนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของคำตอบของข้อที่หนึ่งนะครับผม ถ้าน้องๆมีอะไรที่สงสัยเนี่ยก็สามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าเราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่